ลูกชายป้าเขาชอบหนูมากจริงๆ คิดดูสิจ๊ะ ไม่ว่าหนูจะเป็นยังไง เขาก็ยังชอบหนูอยู่นะ ป้าไปล้างมือก่อนนะจ๊ะ หนูสิจ๊ะช่วยรับโทรศัพท์ให้ป้าทีสิ มือป้าเปียกอ่ะ
ฮัลโหลครับคุณภูมิเรียง ที่คุณถามผมว่าผมสะดวกไปค้างที่คอนโดคุณไหมคืนนี้ครับ ผมคงไปไม่ได้นะครับ ฮัลโหล คุณภูมิเรียงครับ ได้ยินไหมครับ?